ครับสวัสดีครับคุณลุงสอน
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงครับแนะนำให้ พี่น้องเราได้ทราบหน่อยครับ เรื่อง การไปฉีดวัคซีนมาหรือว่าก่อนที่เราจะ เริ่มต้นที่จะ ไปฉีดวัคซีนครับควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างครับผม
ครับ ก่อนฉีดเราก็เตรียมตัวให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยก็ วันละสิบสองอย่างน้อยก็นอนพักสักสิบสองชั่วโมงครับ แต่ผมก่อนจะฉีดผมเริ่มนอนตั้งแต่หัวค่ำ
ครับ
ประมาณทุ่มครึ่งครับนอน
อ๋อทุ่มครึ่งเนาะแล้ว
ตื่นขึ้นมาก็ปกติดีสดชื่นดี
อืม เมื่อเช้านี้ออกไปกี่โมงครับที่ไปฉีด
เมื่อเช้านี้ผมออกไปเก้าโมงครับ
เก้าโมง ฉีดตอนที่ฉีด
ฉีดตอนเวลาสิบโมงสิบสิบโมงห้านาทีครับ
เข็มแรกนะครับเนาะเข็มแรก
ครับ
แล้ว หลังจากฉีดมาแล้ว
ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ
อาการ อืม
ก็ปกติดีทุกอย่างครับ
อืม
แต่หลังจากฉีด ช่วงห้าโมงเสร็จๆรู้สึกหิวข้าวอย่างรุนแรงเลยครับ
อืมครับ
หิวข้าวแล้วก็หิวน้ำ
น้ำ แล้ว สุขภาพหัวใจการเต้นของหัวใจหรือว่าเอ่อระบบประสาทหรือระบบต่างๆของเราภายใน
ปกปกติดีครับ
ปกติเนาะ ไม่มีอาการอย่างอื่นเนาะ
ครับ
ตอนนี้ ตอนนี้กินข้าวมาแล้วใช่ไหมครับที่ว่าหิวข้าวเนี่ย
กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วครับ
กินข้าวเสร็จแล้ว ครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงสอนมากนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ